สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมา spoil หนังเรื่อง Night at the Museum คืนมหัศจรรย์พิพิธภัณฑ์มันทะลุโลกภาค 1เมื่อหุ่นขี้ผึ้งและสัตว์สตาฟในพิพิธภัณฑ์มีชีวิตออกมาเดินเล่นตอนกลางคืน และยามกาดึกจะขนหัวลุกแค่ไหนต้องเจอกับอะไรบ้างมาฟังไปพร้อมกันค่ะนี่คือพี่แรรี่พ่อม่ายลูกหนึ่งที่ชีวิตกระท่อนกระแทน นอกจากรถจะโดนล็อกล้อจนมารับลูกชายหลังเลิกเรียนไม่ทันแล้ว ยังเจอผัวใหม่ของเมียเก่าตวงติง เขาเป็นนักค้าพันธบัตรหนุ่มหน้าตาดีมีฐานะ ซึ่งก็ชอบคิงผัวเก่าอย่างพี่แรรี่อยู่บ่อยๆ พี่รี่มารับลูกชายเพราะวันนี้เป็นคิวเลี้ยงลูกของพี่แกระหว่างรอเมียเก่าก็พูดเตือนพี่รี่เรื่องที่ย้ายบ้านและเปลี่ยนงานบ่อย พอล่าสุดนะพี่แกก็บอกว่าจะย้ายอพาร์ตเมนต์อีกแล้วแลรี่ฉันไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ ที่คุณเปลี่ยนงานหรือย้ายบ้านบ่อยแต่มันเป็นเรื่องของความไม่มั่นคงสำหรับลูก ผมรู้ ผมกำลังแก้ปัญหาอยู่ ฟังนะ ฉันคิดว่าลูกไม่ควรจะอยู่กับคุณจนกว่าชีวิตคุณจะลงตัว ไงเนาะ ขณะที่พี่แลรี่กำลังจะโต้แย้งลูกชายก็มาซะก่อน เจ้าหนูคนนี้มีชื่อว่านิกกิจกรรมที่ทำเป็นประจำเมื่ออยู่กับพ่อก็คือเล่นฮอกกี้ พี่รีสอนเทคนิคให้ลูกชายแม่งทำเสียนเหมือนเรียนมา ถึงแม้ตัวเองจะโดนลูกฮอกกี้ฟาดกระบาลจนหัวทิ่มซึ่งพอเล่นเสร็จนิกกี้ก็บอกกับพ่อไม่อยากเป็นนักฮอกกี้แล้ว เขาอยากเป็นนักค้าพันธบัตรเหมือนกับพ่อเลี้ยง อาทิตย์ก่อนเขาพาผมไปออฟฟิศอ๋อ ก็ดีงั้นก็แปลว่าลูกอยากใส่สูทมาลิงผูกไททุกวันเหมือนพวกหุ่นมนุษย์จักรกลเหรอ พี่แลลี่แอบเซ็งที่ลูกชายอยากทำตามพ่อเลี้ยง พี่แกจึงบอกลูกว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ชีวิตลุ่มๆดอนๆของพ่อช่วงหลังเนี่ยมันทำให้ลูกคิดมากพอรู้ แต่พอรู้สึกว่าโอกาสกำลังจะมาแล้ว แล้วถ้ามันไม่มาจะผิดตรงไหนถ้าพ่อจะหางานทำเหมือนคนอื่นๆเขาคำพูดของลูกชายทำให้พี่แลรี่อึ้งหลังจากนั้นพี่แกก็ลองหางานทำ แต่ถึงพี่รี่จะ present ว่าตัวเองเคยประดิษฐ์หลอดไฟที่เปิดได้ด้วยการดีดนิ้วป้าก็ไม่มีงานแนวนั้นให้ทำ มีก็แต่งานงานหนึ่ง พวกเขาปฏิเสธทุกคนที่ฉันส่งไปให้ ใครจะรู้คุณอาจโชคดีก็ได้ งานอะไรไม่รู้แต่ในจุดๆนี้พี่ลี่เอาหมด พี่ก็เดินทางมายังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งก็เจอสาวสวยรีเบคก้า เธอเป็นผู้บรรยายของที่นี่ จึงอาสานำทางพี่รีไปพบคนสัมภาษณ์งาน ที่นี่มีโครงกระดูกไดโนเสาร์จำลอง สัตว์สตาฟและหุ่นขี้ผึ้ง ในขณะที่พี่แรรี่กำลังหยุดดูเท็ดดี้รูสเวลต์ประธานาธิบดีคนที่ 26 อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงผอ.พิพิธภัณฑ์เดินโวยวายมาแต่ไกล เขาไล่เด็กๆที่เล่นโซนตรงไดโนเสาร์ก่อนจะเดินมาหาเจรีเบคก้าเพื่อสั่งให้ดูแลความเรียบร้อยให้ดี เขาเป็นคนที่เป๊ะเวอร์และเข้มงวดสุดๆ แล้วพี่แรรี่ก็เดินมาหาหัวหน้ารปภ. ใช่ค่ะ งานที่พี่แกมาสมัครคือรปภ.ซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ บริษัทจะปลดพนักงานเก่าออกเพราะอายุมากแล้วถึงจะไม่อยากออกแต่ลุงๆก็ทำอะไรไม่ได้ ด้านพี่รีพอรู้ว่าต้องเป็นยามก็ปฏิเสธทันทีเลยเจอแก๊งลุงๆด่านี่ฟังนะไอ้ปิ่นโตอย่ามาทำเป็นเล่นตลก นายอยากได้งานหรือเปล่า อยากได้ครับ แต่ผมขอกลับไปคิดดูก่อน ไม่ต้องคิดแล้ว ขอต้อนรับสู่เวรยามดึก แก๊งลุงๆมัดมือชกก่อนจะพาพี่แรรี่ไปทัวร์พิพิธภัณฑ์ นี่เป็นห้องสามมิติย่อส่วน งั้นเหรอฮะ ผมจำพวกตัวเล็กๆนั่นได้ ซ้ายมือของเธอคือแอคทิล่าเดอะฮันโนนหัวแห่งเกาะอีสเตอร์ และโถงแห่งนี้คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในแอฟริกา ฝูงสิงโตตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางส่วนกรงข้างๆก็คือเจ้าลิงน้อย
มันชื่อเด็กสเตอร์ค่อนข้างจะขี้เล่นจริงไหมเด็กสเตอร์
หุ่นขี้ผึ้งเล่นได้เลยนะครับ
โอ้เราไปกันต่อเถอะที่สุดท้ายวิหารแห่งฟาโรห์และอัคเมนราข้างในมีโลงศพของฟาโรห์และที่ติดอยู่บนผนังด้านหลังโน่นคือสมบัติอันล้ำค่าของพระองค์แผ่นจารึกทอง24กะรัตมีค่ามหาศาลเลยทีเดียว
ว้าวเจ๋งสุดยอดฮะ
ใช่มันเจ๋งจริงๆ
หลังจากลุงพาทัวร์เสร็จพี่แรรี่ก็ตัดสินใจมาลองทำงานดูพี่แกโทรบอกเมียเก่าว่าได้งานทำแล้วและฝากให้เธอไปบอกลูกชายว่าพ่อจะมาย้ายบ้านแล้วเช่นกันพี่ลี่แต่งตัวมาทำงานตอน 5 โมงเย็นโดยมีลุงลุงรอส่งมอบงานให้
นี่กุญแจไฟฉายนายควรจะเอามันเหน็บไว้ที่เข็มขัดนะ
โอเคฮะ
ในนี่อาจจะดูน่ากลัวหน่อยตอนกลางคืนนายอาจจะอยากเปิดไฟบางดวงทิ้งไว้และนี่คู่มือแนะนำ
คำแนะนำไล่จากข้อ1 2 3
รับมือไว้ใช่ไหมแรรี่
แรรี่ทำทุกอย่างตามลำดับทำให้ครบและทำอย่างเร็วและข้อสำคัญที่สุดก็คืออย่าให้อะไรเข้าหรือออกโดยเด็ดขาดเอาละโชคดีครับพี่ลี่งงกับคำพูดของแก๊งตาลุงซึ่งพอทุกคนไปที่นี่ก็เงียบสงัดมีเพียงพี่แรรี่ที่เฝ้าเวรยามพี่แกจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยเล่นโลโลแลลี จนเผลอหลับไปตกใจตื่นมาอีกทีพี่ลีก็สังเกตเห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์หายไปอะไรกันมายากลเหรอ ซีโซ่คุณแกล้งผมใช่ไหมซีโซ่และในตอนที่พี่แรรี่ตะโกนเรียกตาลุงเพราะคิดว่าโดนอามพี่ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลดังแว่วมาจึงเดินตามเสียงไปซึ่งพอส่องไฟฉายเท่านั้นแหละก็เห็นโครงกระดูกไดโนเสาร์กำลังยืนกินน้ำอยู่พี่ลีตกใจทำไฟฉายหลุดมือปากทีนี้ก็งานเข้า พี่แรรี่4 คูณ 100หนีไดโนเสาร์มาแอบใต้เคาน์เตอร์จากนั้นก็รีบโทรหาตาลุงตาลุงเลยบอกว่าให้อ่านคู่มือข้อหนึ่งโยนกระดูกกระดูกอะไรอะไม่ทันขาดคำเจ้าไดโนเสาร์ก็คาบกระดูกมาให้พี่แรรี่พี่รี่กูก็โยนทันใดนั้นเจ้าไดโนเสาร์ก็วิ่งไปคาบมาให้พี่รี่โยนใหม่และดูหนังทำสายตูดมันหมาตาเล็กตาน้อยหางฟาดหน้าพี่รี่ไปหนึ่งกลูบเกือบตกบันไดตายพอได้จังหวะพี่แรรี่ก็รีบวิ่งหนีซึ่งก็มาเจอรูปปั้นหินแห่งเกาะอีสเตอร์พูดได้
ว่าไงเจ้างั่งมาใหม่สินะ
ฉันชื่อแรรี่ไม่ใช่ไอ้งั่ง
ฉันจะเรียกแกว่าไอ้งั่งเอาหมากฝรั่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มีหมากฝรั่งพี่ลี่จอดเมาส์กับรูปปั้นหินได้แป๊บเดียวจู่ๆแก๊งนักรบแอคชิราเดอะฮันก็วิ่งกรูเข้ามาไอพี่รี่ก็วิ่ง โชคดีที่หนีทันพี่รีรีบอ่านคู่มือข้อต่อไปและพี่แกก็หนีมายังห้องโถงอีกห้องหนึ่งที่มีสคาจาเวียนักแกะรอยชาวอินเดียนแดงพี่แกพยายามจะคุยด้วยแต่เธอไม่ได้ยินเพราะมีกระจกกั้นและไม่นานห้องโถงนี้ก็เริ่มวุ่นวายที่นี่รวมบุคคลในประวัติศาสตร์ไว้มากมายหลายประเทศหลายยุคสมัยจึงวุ่นวายจัดๆคำแนะนำข้อที่2ขังสิงโตไม่งั้นจะถูกจับกินแต่ไม่ทันละสัตว์สตาฟในโถงป่าแอฟริกาตื่นแล้วในขณะที่สัตว์ป่าเริ่มไล่ตอนเข้ามาพี่ลีก็เรือไปเห็นทางออกอีกทางจึงหาจังหวะชิงและรีบปิดประตูแต่ยังไม่ทันจะล็อกกุญแจที่เอวก็หายไป พี่แกจึงอ่านคู่มือข้อที่3ตรวจดูเข็มขัดอีกครั้งอาจจะโดนเจ้าลิงขโมยกุญแจไปแล้วเจ๊ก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 นั่นไงเจ้าเด็กเตอร์ลิงจอมซนถือกุญแจอยู่พี่ดารีเลยหลอกล่อและพยายามแย่งกุญแจคืนซึ่งก็โดนไอ้จอกัดจมูกและเยี่ยวใส่หน้าทำเอาพี่ลี่หัวร้อนยืนทะเลาะกับลิงไอ้กุญแจได้คืนแต่โดนมันแย่งคู่มือไปแทนแถมฉีกยับ
ไม่นะ
จบกันพี่แลรี่เดินเซ็งมานั่งอีกห้องฟิวโอ้เจ็บอะไรเนี่ย พี่รีโดนเผามายันตัวจิ๋วซุ่มยิงลูกดอกยาชาพี่แกเลยวิ่งหนีแล้วก็มาเจอแก๊งคนตัวจิ๋วอีกกลุ่มทุกคนในเมืองจำลองกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นพี่แลรี่หยุดดูด้วยความเพลิดเพลินรู้ตัวอีกทีก็โดนคนตัวจิ๋วยกพวกมาจัดการให้ลงไปนอนรอรถไฟเหยียบหน้าปูนปูนเฮ้ยผมทองฉันชื่อใจดีได้อ่ะ
โอเคได้อ่ะหยุดรถไฟซะขอร้องละ
ฉันทำไม่ได้แครกเกอร์แจ็คจะมีคนต้องชดใช้
ชดใช้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไว้ก็แค่ชดใช้เท่านั้นเลิกโวยวาย
ไม่หยุดรถไฟที
ก็ได้หยุดรถไฟ
ขอบใจ
แล้วก็เดินหน้าเต็มตัวชนมันให้หัวแบะไปเล
เอาล่ะ
ย ปูนโอ้ยกะจะจัดการคนยักษ์แต่รถไฟความทำมาคนจิ๋วเป็นเซงส่วนพี่รีแค่เจ็บตะมูกและในตอนนั้นเองทหารจิ๋วโรมันออกเทเวียสก็สั่งให้ลูกน้องยิงธนูไฟปาระเบิดโจมตีพี่แรรี่โทษฐานบูรีว่าพวกเขาเป็นคนจิ๋วยา ฟิวฟิวฟิวถึงจะเล็กเหมือนเม็ดกระเทียมปอแปะแต่ก็มีดุงพี่รีรีบลุกหนีแล้วก็โชคดีที่มีพระเอกขี่ม้ามาช่วยเขาคือเท็ดดี้รูสเวลล์ประธานาธิบดีคนที่ 26 แห่งสหรัฐอเมริกาตาหนวดหุ่นขี้ผึ้งที่นั่งแอกอยู่บนหลังม้าด้านหน้าพิพิธภัณฑ์
หวัสดีฮะผมแลรี่เวรยามดึกคนใหม่อ๋อยินดีที่ได้พบนะแลรี่ฉันต้องขอตัวก่อนนะตอนนี้เรากำลังล่า
เดี๋ยวฮะผมมีคำถามพี่ลี่เดินตามตาหนวดมาด้วยพี่แกสงสัยว่าทำไมของในพิพิธภัณฑ์ถึงมีชีวิตตาหนวดจึงพามาดูฟาโรห์กำลังร้องโหยหวนอยากออกจากโลง
เขาติดอยู่ในนี่มา50 กว่าปีแล้วร้องให้ตายยังไงคืนนี้ก็ไม่ได้ออกมา นั่นคือสาเหตุของความวุ่นวายแผ่นจารึกแห่งอัคเมนรามาถึงที่นี่ปี 1952 จากพวกสำรวจลุ่มน้ำไนล์ในคืนนั้นทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์นี้ก็มีชีวิตขึ้นมาและทุกคืนนับแต่นั้น
แล้วผมต้องทำอะไรฮะ
เธอเป็นเวรยามดึกเป็นตำแหน่งที่น่านับถือของสถาบันแห่งนี้
ยาย ว้ายตกใจหมดตาหนวดอัมสะเพลีหัวใจตกไปอยู่ตาตุม
เอาละไปกันเถอะหน้าที่ของนายคือดูแลให้ทุกๆคนอยู่แต่ในพิพิธภัณฑ์ถ้าเกิดมีใครอยู่ข้างนอกก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วล่ะก็เราก็จะกลายเป็นผงนี่ก็ฟ้าเกือบจะสางแล้วฉันจะช่วยเธอดูแลความเรียบร้อยคืนนี้
หลังจากช่วยพี่รีจัดการสัตว์และห้องโถงต่างๆเรียบร้อยตาหนวดก็มาแอบส่องสาวอินเดียนแดงที่อยู่ในตู้ซึ่งพอพี่รีถามตาหนวดก็บอกว่ากำลังแกะรอยในที่สุดคืนนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนเตรียมกลับเข้าประจำที่เพราะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว
โชคดีแรรี่แล้วพบกันใหม่คืนนี้
คือผมไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทำงานนี้อีกไหมครับ
ทำไมล่ะเพิ่งจะเริ่มงานเองแลรี่คนบางคนเกิดมายิ่งใหญ่ คนอื่นยัดเยียดให้ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับเธอเรียกได้ว่านี่มันคือโอกาส
ตาหนวดพูดทิ้งท้ายก่อนจะประจำที่ ส่วนเพื่อนตาเล็กที่แอบอยู่ในกระเป๋าพี่รีก็โวยวายอยากจะยิงปืนแสกหน้าคนอยาก แต่ปืนบ่มีลูกชีวิตจังอดสูแท้ พี่รีจึงพากลับไปส่งที และเมื่อแก๊งตาลุงมาในตอนสายพี่แรรี่กระบนที่ไม่ยอมบอกความจริง จากนั้นก็ขอลาออกเพราะไม่อยากทำงานบ้าๆแบบนี้ แต่ในตอนที่เดินออกจากพิพิธภัณฑ์ก็เจอลูกชายแวะมาหา นิกกี้อยากมาดูที่ทำงานของพ่อก่อนไปโรงเรียนเลยให้พ่อเลี้ยงพามา เด็กน้อยเนี่ยดีใจที่พ่อได้งานทำในที่เจ๋งๆ อีพ่อจึงรับปากว่าวันหลังจะพามาชมพิพิธภัณฑ์ และใช่ค่ะพี่รีเปลี่ยนใจไม่ลาออก พี่ก็เดินมาบอกแก๊งตาลุงว่าจะขอลองดูอีกสักคืนด้านผอ.พิพิธภัณฑ์มาถึงก็เรียกพี่ดารี่ไปโวยวายเพราะหุ่นจิ๋วในห้องโถงมหัศจรรย์เปลี่ยนไปหนุ่มคาวบอยกำลังประหารชาวโรมัน
คือมันเป็นเรื่องบาดหมางของสองเผ่านะฮะ
<laughs> ขำมากหน้าผมเหมือนคนขำไหมกรุณาอย่าย้ายหุ่นพวกนี้อีกพี่ลีไม่ได้เป็นคนย้ายแต่จะพูดยังไงผอ.ก็คงไม่เชื่อพี่แกจึงได้แต่เอออฮอโมกก่อนจะมาถามตาลุงว่ามีสำเนาคู่มือแนะนำอีกฉบับไหมเพราะฉบับเก่าโดนลิงฉีกไปแล้วแต่ตาลุงบอกไม่มีและแนะนำให้พี่ลีไปหาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์แทน
หนังสือพวกนั้นจะช่วยนายได้เยอะตอนฉันมาใหม่ๆก็อ่าน
พูดแล้วตาลุงก็เดินไปส่วนพี่ลีก็หันไปเห็นเจรีเบคก้ากำลังนำเด็กๆชมพิพิธภัณฑ์เหมือนเธอจะรู้จักประวัติของทุกๆอย่างในนี้พี่แรรี่จึงเดินตามฟังนี่คือลิงคาปูชินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่รู้จักกันว่ามันฉลาดอารมณ์ดีและมีน้ำใจ <laughs> เสียงขำของพี่ลี่ทำให้ทุกคนหันมามองเป็นตาเดียวขำไรคะ
ผมหัวเราะแบบเห็นด้วยนะฮะเรื่องลิงอารมณ์ดี
โอเคไปกันต่อเถอะเด็กๆพอเจรีเบคก้าไปพี่แรรี่ก็เดินมาหาไอ้จ๋อ
ขอบอกอะไรไว้อย่างฉันไม่เชื่อหรอกแกหลอกพวกเขาได้แต่ไม่ใช่ฉันหลอกฉันไม่ได้แกเจอดีแน่เพื่อนเอ้ย
โอ้ยแม่งหาเรื่องหุ่นขี้ผึ้งละหนึ่ง พี่รีเดินตามเจรีเบคก้าต่อมาที่ห้องซาคาจาเวียเธอคือนักแกะรอยที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์เธอนำคณะสำรวจของรูอิสและคลาร์กไปจนพบมหาสมุทรแปซิฟิก
ผมมีคำถามครับครูเธอหูหนวกหรือเปล่าครับ
หา เปล่าเธอไม่ได้หูหนวก
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยโต้ตอบนะครับ
พี่รีถามคำถามก่อกวนจนเจรีเบคก้าต้องเดินมาคุยคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมแค่อยากรู้จักของทุกอย่างที่ผมต้องเฝ้านะฮะผมมีคำถามอีกเป็นตันเลย
แล้วพี่แรรี่ก็นัดสาวไปกินกาแฟแลกเปลี่ยนเรื่องของในพิพิธภัณฑ์เจรีเบคก้ารู้จักซาคาจาเวียสาวอินเดียนแดงดีที่สุดเพราะกำลังทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเธออยู่ หลังจากได้ข้อมูลพอหอมปากหอมคอพี่แรรี่ก็มาหาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ต่อหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมจากนั้นก็เตรียมของต่างๆใส่กระเป๋าเพื่อเตรียมเอาไว้รับมือเจ้าหุ่นทั้งหลายในพิพิธภัณฑ์และมาถึงที่ทำงานแก๊งตาลุงก็บอกพี่ลีว่าจะมาตอกบัตรวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันนี้เป็นวันที่3ทหารเสือจะอำลาวงการตาลุงหนึ่งในแก๊งจึงขออยู่ทำใจในห้องรปภ.คนเดียวเงียบๆแต่พอทุกคนไปตาลุงก็แอบหยิบกุญแจมาปั๊มบนแม่พิมพ์ดูเหมือนเขาจะมีแผนชั่วร้ายบางอย่าง ด้านพี่แรรี่ตกดึกกับปฏิบัติการเริ่มจากดึงกระดูกซี่โครงของเจ้าไดโนเสาร์มาผูกติดไว้กับรถบังคับพอน้องตื่นก็วิ่งไล่ตามรถพี่รีหาหนังยางมามัดคันโยกให้บังคับเองโดยไม่ต้องเหนื่อยด่านที่2เอาไฟแช็กมาให้แก๊งคนป่าที่ตามล่าไฟจริงๆมันจุดไฟไม่ติดก็ดีอยู่แล้วด่านที่3เอาหมากฝรั่งเคี้ยวแล้วคำเบอร์เริ่มมาให้รูปปั้นหินแห่งเกาะอีสเตอร์พี่ลี่จัดการห้องต่างๆได้ดีอย่างแก๊งคนจิ๋วพี่แกก็เจรจาให้คาวบอยกับทหารโรมันสงบศึก
ฉันจะปล่อยให้พวกนายเป็นอิสระวิ่งไปไหนก็ได้ในห้องนี้ถ้าพวกนายสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีห้ามยิงกระสุนไฟห้ามใช้ระเบิดก็ให้คำมั่นสัญญานายค่ะ
ใช่ฉันก็ให้สัญญาด้วยนะเจ้าตัวยักษ์หลังจากตกลงเรียบร้อยพี่แรรี่ก็ไปดูห้องอื่นๆต่อ
เฮ้ยเด็กสเตอร์ฉันจะล็อกแล้วนะจะเข้าไหม
จ๊ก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 เจ้าจอปีนขึ้นหลังพี่รีกลับเข้ากรงก่อนจะหันมายิ้มเยาะเย้ยเพราะมันขโมยกุญแจได้อีกแล้ว แต่ทานโทษนั่นมันกุญแจของเล่น
ว้ายของจริงอยู่นี่ดูเหมือนแรรี่จะรู้ทันเด็กสเตอร์ตัวน้อยแล้วด่าอ๋อนี่มันกุญแจของเด็กได้สำหรับทารกเล่นให้สนุกนะทารกลิง
บอกแล้วว่าแกต้องเจอดี
เจอพี่ลี่ตวงติงเจ้าจอหัวร้อนโยนกุญแจทิ้งแม่มส่วนพี่แรรี่ก็เดินมาห้องถัดไปซึ่งก็บังเอิญเห็นตาหนวดกำลังแอบมองสาวอินเดียแดงอีกแล้วพี่แกเลยบอกให้ตาหนวดไปคุยกับสาวแต่ตาหนวดไม่กล้าและในขณะที่พี่แรรี่โชว์มายากลให้แก๊งนักรบดูอยู่นั้นจู่ๆพวกสัตว์ป่าแอฟริกาก็วิ่งกรูเข้ามาทุกคนเลยใส่เกียร์หมาหนีเอาชีวิตรอดพี่รี่รีบวิ่งมาดูที่ห้องโถงซึ่งก็เจอตัวต้นเรื่องเด็กสเตอร์แอบขโมยกุญแจไปตอนไหนไม่รู้มาปล่อยสัตว์ออกไปแถมยังแอบเปิดหน้าต่างอีกต่างหากด้านพี่แรรี่ที่พยายามตามจับไอ้จอก็เจอแก๊งคนจิ๋วตีกันเจอแก๊งคนป่าเล่นไฟแช็กจนไฟไหม้กระบาลพี่ลี่เลยต้องเอาถังดับเพลิงมาฉีดทีนี้มันก็เปลี่ยนจากเล่นไฟมาเล่นโฟมดับเพลิงแทนและในตอนนั้นเองเจ้าเด็กสเตอร์ก็ร้องเรียกพี่แรรี่พี่ลี่เลยมายืนตีกับลิงโดยหารู้ไม่ว่าแก๊งคนป่าแอบปีนหน้าต่างนี้ออกจากพิพิธภัณฑ์ไปแล้วด้านตาหนวดที่เดินมาเห็นพี่รี่ก็รีบห้าม
หยุดนะเธอต้องแสดงให้มันเห็นความรักและความนับถือขอกุญแจให้ฉันนะเพื่อน
เจ้าจอยื่นกุญแจให้ตาหนวดอย่างง่ายดายซึ่งก็ทำให้พี่แรรี่เซ็งพี่แกพยายามจัดการทุกอย่างแต่มันช่างยากเย็นเหลือเกินพี่รี่ท้อใจและเก็บของกลับบ้านถึงแม้ตาหนวดจะพูดยังไงแต่ณจุดๆนี้พี่รี่ก็ไม่ฟังแต่ในตอนที่กำลังจะออกนอกประตูก็มีหุ่นตัวหนึ่งชี้ไปทางหน้าต่างที่เปิดอยู่พี่แรรี่จึงเดินมาดูซึ่งก็เห็นแก๊งคนป่าอยู่ข้างนอกพี่แกจึงรีบวิ่งตามออกมาแต่ไม่ทันพระอาทิตย์กำลังขึ้นทำให้คนป่ากลายเป็นผงไปต่อหน้าต่อตาพี่แรรี่ทั้งตกใจและรู้สึกเศร้าพี่แกจึงกลับเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ตาหนวดกลับเป็นหุ่นขี้ผึ้งแล้วในมือถือกุญแจไว้รอพี่รีพี่รีจึงหยิบมาและจัดการทุกอย่างเท่าที่จะทำได้และเมื่อผอ.มาถึงพี่ลีก็โดนไล่ออกเพราะพิพิธภัณฑ์เละเทะซึ่งในตอนนั้นนิกกี้ที่พาเพื่อนๆมาหาพ่อก็ได้ยินพอดีเด็กน้อยเสียใจเลยกลับบ้านไปส่วนพี่ลีก็ขอโอกาสทำงานนี้อีกครั้งผอ.ก็ให้แต่นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายถ้ามีอะไรผิดพลาดแม้แต่น้อยก็เก็บของกลับบ้านเก่า แล้วพี่แรรี่ก็มาหาลูกชายเพื่อบอกว่าพี่แกไม่ได้ถูกไล่ออกและชวนเด็กน้อยไปทำงานด้วยกันคืนนี้ ตอนแรกเมียเก่าก็จะไม่ให้ลูกไปเพราะไม่อยากให้เขาผิดหวังอีก แต่พี่รีรับปากว่าคราวนี้ลูกจะไม่เสียใจเมียเลยยอมพี่แรรี่พานิกกี้มานั่งรอในห้องรปภ.จนพิพิธภัณฑ์ปิด และในระหว่างที่เดินตรวจตาพี่แกก็เจอรีเบคก้ายืนดูหุ่นของซาคาจาเวียอยู่ เธอจะถอดใจในการทำวิทยานิพนธ์แล้ว เพราะยังเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของสาวอินเดียแดงคนนี้สักที พี่ลีจึงชวนให้อยู่ในพิพิธภัณฑ์คืนนี้ด้วยกัน เพราะหุ่นทุกตัวมีชีวิต แต่เจรีเบคก้าไม่เชื่อ คิดว่าพี่ลีล้อเลียนเธอ อาเจโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วกลับบ้านไป เมื่อได้เวลาพี่แรรี่ก็พาลูกชายตัวน้อยออกมารอดูไดโนเสาร์ตื่น แต่รอแล้วรอเล่าหุ่นก็ไม่ขยับตาโหนดและม้าของเขาเองก็ยังนิ่ง พี่แรรี่จึงพาลูกไปดูแผ่นจารึก และใช่ค่ะมันหายไปแล้ว หุ่นทุกตัวในนี้ถึงไม่มีชีวิต นิกกี้ผิดหวังที่พ่อพูดโกหกเขาเลยจะกลับบ้าน แต่ในตอนนั้นเองก็เห็นเงาของใครบางคนที่ชั้นล่าง พี่แรรี่จึงพาลูกชายลงมาดู ซึ่งก็เจอแก๊งตาลุงขโมยของมีค่าในพิพิธภัณฑ์ หนึ่งในนั้นก็คือแผ่นจารึก เด็กน้อยถือแผ่นจารึกอยู่ พี่แรรี่จึงบอกให้หมุนมันและทุกอย่างในนี้จะมีชีวิต นิกกี้ก็หมุน ไม่นานก็ได้ยินเสียงสัตว์ทั้งหลายตื่นขึ้น แถมแก๊งตาลุงยังมีกำลังวังชา พี่รี่จึงบอกให้ลูกชายวิ่งหนี ส่วนพี่แกก็ขวางแก๊งตาลุงไว้ ซึ่งก็โดนตาลุงซัดปาก โอ้ย นอกจากแผ่นจารึกจะทำให้สิ่งของในนี้มีชีวิตแล้ว แต่แกทั้งสามยังกลับมามีแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆ พวกเขาจึงจะขโมยแผ่นจารึกไป หลังจากอัดพี่แรรี่จนน่วม ตาแก่ทั้งสามก็ออกมาตามหานิกกี้และแผ่นจารึกจนเจอ ก่อนจะล็อกประตูขังสองพ่อลูกไว้ในวิหารฟาโรห์ด้านเจ้าจอก็แอบเปิดประตูพิพิธภัณฑ์ปล่อยสัตว์ทุกตัวออกมา ตัดมาที่พี่แรรี่ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากตาหนวด ตาหนวดก็ขี่ม้ามา ฮี่
มีใครเอ่ยนามฉันเหรอ
ว้าวนิกกี้ตื่นตาตื่นใจที่ได้เจอประธานาธิบดีสุดเท่พี่รีขอให้ตาหนวดช่วยพาออกไป แต่ตาหนวดบอกทำไม่ได้
นี่เป็นโอกาสของเธอแรรี่ ผมทำไม่ได้โอเค ผมไม่ได้เป็นคนที่สร้างคลองปานามา ผมไม่เคยเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ผมต้องการให้คุณช่วย อันที่จริงฉันก็ไม่เคยทำอะไรพวกนั้นเลย เทสตี้รูสเวลเป็นคนทำ ฉันเป็นแค่หุ่นขี้ผึ้ง ฉันไม่เคยยิงสัตว์ร้าย ไม่กล้าแม้แต่จะบอกรักผู้หญิงคนสวยด้วยซ้ำ แต่เธอต้องทำงานนี้ให้สำเร็จ จะยอมแพ้ไม่ได้ ฉันเป็นหุ่นขี้ผึ้งแรรี่ ตัวเธอเป็นอะไร
เดี๋ยวแนะนำได้แค่นั้นเหรอ ตาหนวดพูดสะเทแล้วก็จากไป ทิ้งให้พี่ลีกับลูกชายวิ่งหนีเทพม้าในตัวยักษ์ที่กำลังจะเข้ามาทำร้าย พี่ลีพานิกกี้มาหลบในวิหาร จากนั้นก็ปลุกฟาโรห์ให้ตื่นขึ้น
คุณช่วยบอกให้เทพมหานายหยุดทีสิขอร้องละพัตตุตา
ทันทีที่มัมมี่ฟาโรห์ออกคำสั่ง เจ้าหมาในทั้งสองก็ทำความเคารพและกลับไปเฝ้าประตู ส่วนฟาโรห์ก็แกะผ้าพันออกเผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาเขาพูดภาษาอังกฤษได้เพราะเคยไปอยู่ที่แคมบริดจ์ข้าเคยไปอยู่ในนิทรรศการแสดงวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณเลยพูดได้นะข้าคืออัคเมนรา กษัตริย์องค์ที่4ของซีหลังจากแนะนำตัวกันเสร็จพี่ลีก็บอกเรื่องที่ตาแก่ทั้งสามขโมยแผ่นจารึกไปฟาโรห์จึงสั่งให้เทพม้าในช่วยพังประตูและเมื่อออกมาเห็นสภาพพิพิธภัณฑ์อีกทีพี่รีก็แทบร้องเหล่าสัตว์และหุ่นต่างก็อีรุงตุงนางตีกันมวยตัวจนต้องให้รูปปั้นฮินิสเตอร์ช่วยแหกปากสั่งให้ทุกคนหยุดเพื่อให้พี่รีพูดปลุกใจและสั่งให้ทุกคนแยกย้ายไปตามหาแผ่นจารึกของฟาโรห์เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตทีนี้ทั้งสัตว์หุ่นใหญ่หุ่นจิ๋วก็ออกปฏิบัติภารกิจส่วนพี่แรรี่ก็มาทุบกระจกตามตัวสาวอินเดียแดงให้มาแกะรอยคนร้ายซากาจาเวียแกะรอยเก่งสมชื่อและในตอนนั้นเองแก๊งตาแก่ก็ขับรถม้ามาชนเธอโชคดีที่ตาหนวดเข้ามาช่วยทันซาคาจาเวียปลอดภัยแต่ตาหนวดตัวขาดครึ่งพี่ลี่จึงขอยืมม้าไปล่าคนร้ายแทนด้านคนจิ๋วทั้งสองก็ขับรถบังคับรอให้ไดโนเสาร์ตามมาช่วยพี่ลี่โดยมีฟาโรห์กับนิกกี้นั่งบนหลังเจ้าตัวยักษ์มาด้วยพี่แรรี่ได้ตามรถม้าของตาแก่จนทันและพูดคำสั่งโบราณบอกให้เจ้าม้าหยุดต้องขอบคุณตาแก่ที่แนะนำให้พี่รี่ไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์พี่แกจึงรู้คำสั่งหยุดม้าโบราณในที่สุดตาแก่ก็พ่ายแพ้และโดนแก๊งนักรบพาตัวไปจัดการด้านสาคาจาเวียก็จุดไฟล้อมขี้ผึ้งบนตัวตาหนวดเชื่อมเข้าด้วยกันตัดกลับมาที่พี่แรรี่ก็ขอให้ฟาโรห์ร่ายเวทมนต์ออกคำสั่งในแผ่นจารึกพาทุกคนกลับหอพิพิธภัณฑ์ก่อนรุ่งสางแล้วพี่แกก็โทรเรียกให้เจรีเบคก้ามารอดูสิ่งมหัศจรรย์ซึ่งเมื่ออาเจนั่งแท็กซี่มาถึงก็ตกตะลึงสุดๆเธอรู้แล้วว่าพี่แรรี่ไม่ได้โกหกโชเฟอร์เองก็เห็นพี่แรรี่แนะนำเจรีเบคก้าให้ตาหนวดกับซาคาจาเวียรู้จักก่อนที่เจก้าจะขอตัวไปถามคำถามที่อยากรู้มานานจากสาวอินเดียแดงส่วนพี่ลีกับตาหนวดก็ช่วยกันเช็คสัตว์และของทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์ทุกคนกลับมาครบรวมถึงคนตัวจิ๋วถึงจะมาช้าแต่ก็มานะพี่ลีดีใจที่พวกเขาปลอดภัยเมื่อพระอาทิตย์ใกล้ขึ้นทุกคนก็แยกย้ายกลับเข้าประจำที่พี่แรรี่เตรียมบอกลาตาหนวดเพราะพิพิธภัณฑ์เละขนาดนี้คงโดนผอ.ไล่ออกแน่ๆลาก่อนเท็ดดี้รอบนี้ผมคงแก้ตัวไม่ขึ้น
ลาก่อนแรรี่นิกพ่อเธอเป็นคนเก่งนะ
ครับผมรู้เด็กน้อยมองหน้าพ่อด้วยความภูมิใจ พอฟ้าสว่างพี่ลี่เจก้าก็ช่วยกันทำความสะอาดพิพิธภัณฑ์ตอนสายพี่ลี่ก็ถูกผอ.เรียกให้มาดูข่าวในทีวีว่าพบรอยเท้าไดโนเสาร์หน้าพิพิธภัณฑ์เจอภาพวาดของมนุษย์ถ้ำในอุโมงค์รถไฟแถมยังมีคนถ่ายรูปมนุษย์ถ้ำบนหลังคาพิพิธภัณฑ์ได้ผอ.ไม่พอใจแต่ชาวเมืองคิดว่านี่เป็นการโปรโมทแบบใหม่ทำให้ตอนนี้มีคนเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์พี่แลลี่เลยไม่ถูกไล่ออกแล้วพี่แกมาแชร์ประสบการณ์ในวันอาชีพที่โรงเรียนของนิกกี้อย่างภาคภูมิใจในที่สุดพี่แกก็เจองานที่รักตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาพี่แรรี่ก็ปล่อยให้ทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์ออกมาเล่นอย่างอิสระโดยที่ทุกคนก็ไม่ดื้อและไม่ทะเลาะกันอีกเลยไม่มีใครถูกขังอีกแล้วส่วนตาแกทั้งสามนะเหรอก็กลายมาเป็นคนถูพื้น ก็จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง Night at the Museum ภาค 1 หนังตลกเกรียนๆแนวแฟนตาซี เรื่องนี้นักแสดงดังๆมาร่วมแจมหลายคนเลย แนะนำให้เพื่อนๆลองไปหาเรื่องเต็มดู สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ